อือทุกคนตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ว้ายสาม จับทีเดียวสามตัวพ่อพี่น้องมึงโอ้โห
อ๋อ
สวยมากใหญ่มาก ตัวใหญ่
โอ้ยตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย
นี่ครับมาฮอดบ้านแล้ว เต็มตะกร้าเนี้ย
ผลงานของเรา แม่นพูดอีกทางนึง
กะละมัง
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พวกเราช่องของน้องอิ๋วมื้อนี้พาพี่น้องมาลงทะเลพ่อพี่น้องจ๋าบ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาลงทะเลนะจ๊ะ คุณ
เลาะจับปู
แม่มาลงทะเลจับปูพ่อพี่น้อง มา
ว้าวปลากระป๋องตัวนี้ลงฝูงตัวเบลอเลย
คุณ
คุบแม่คุบแม่
มาฮอด มาฮอดน้ำกันยังบ่ได้ลงแฮงปานใดพ่อพี่น้องจ๋า
<laughs>
จริงดิมันลงมันมีปกี่ตัวมันลงฝูง
นี่แหละมาหาเลาะจับ ไปมาเร็ว
มาฮอดก็เจอปลาหมึกเลย
ตัวเล็ก
หมึกสาย
เอาสิเอามันได้บ่
เร็วเด้อยู่ในน้ำ ไอ้เนี่ย
อืม
เอ้ย
แต่ว่าน้องอิ๋วสิบ่ได้เอาเพิ่นดอกเพิ่นตัวเล็ก
ตัวน้อยพูดเนาะ
แต่ว่าเอาใหม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอุ้ย มามามา
ติดแล้วน้องอิ๋ว นี่ เป็นหมึกสายเนาะ สายตัวน้อยไปปล่อย
ซาซิมิ
<laughs>
อุ้ยมึง
เบิ่งไว้ไต่นี่นะ จึ๊บ
นี่ไข่มัน
เออใช่
เออ
นี่นี่
ใช่
ไข่เต็มเลย
อุ้ยฉันเห็นตัวนึงเมื่อกี้นี่หันอยู่หัน
มีไข่ไหม
มันโคนกันเมื่อกี้นี่เขาเอาตัวผู้ปล่อยไป
ไข่
เอาเลยตั้ม
อืมเอาเลยป่ะเอา
อืมเอาไปยำ
เอาเลยเอาเลย
ใส่คุเธอ
อุ้ยแมงดาไข่
นั่นแล้วของเขาเห็นเมื่อกี้
แสดงว่าช่วงนี้กำลังไข่
นี่
เอาได้แต่ว่าเขาต้องเบิ่งดีๆว่ามันเป็นแมงดาที่กินได้อยู่บ่
เมื่อกี้นี่บอกเขาปล่อยไปฮะ
ในเล่า
เขาเห็นอยู่นู่น นี่ก็มี
นั่นนั่นนั่น
มีเยอะไปหมดเลย
เล่นลุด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 อยู่
เยอะ
อู้เล่น
อยู่ตรงนี้ อยู่นี่สอง
สองตัวเลย
ที่จริงมันเยอะนะมัน
นี่น่ะ
นี่มันก็สิแล่นลุกๆไปหมดแล้ว
นี่
นู่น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 
พี่กันเร็วพี่พี่เล่นเล่นเล่น
นี่นี่ก็แม่นนี่เห็นไหม
ไปถ่ายทางไหนก่อนเนาะ <laughs> เต็มตะเบิดปู
นี่นี่เออ เยอะไปหมด
อยู่หม่องเดียว
อันนี้ตัวใหญ่
ใส่เนี่ย เต็มเลยพ่อพี่น้องนี่ นั่นบ่
นี่
คุณ
นี่นี่
น้องอิ๋วหอย อุ้ยตัวใหญ่แต่ตัวนั้นเนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
ไหน
โอ้ยเยอะนะ
เดี๋ยวหอย
หอยหยัง
หอยดีดิก้นเหลี่ยมๆ
ปูหรือเปล่ากินหอย
หอย
สอง
สองตัวเลย
แม่น จ้าเพิ่นฮ้องว่าหอยชักตีน เหมือนหอยสังเลยกินได้หวานหวาน
อาซีก็สุภาพ
อุ้ยทางนี้หอยเยอะแสดงว่านี่
นี่ เนบดีๆครับ
มีหอยเยอะนะอันนี้หอยหรือปู ปูทุกคน
ปู
มันจะเป็นปูเสฉวน อุ้ย อุ้ย หนีบแล้ว ตัวใหญ่มากอยู่ในขี้ตม อืม
นี่
อ๋ออยู่ใน
นี่นี่แต่นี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 ่ วาย
อุ้ยกี่ตัว <laughs>
ตัวพวกใหญ่เลย โอ้โห
สู้มาก หอย
สองตัวเลย
อือหือ ทุกคนตัวใหญ่มาก มา อือหือบ่เห็นเลย อืม ใหญ่มาก โอ้โห
อ๋อ
ใหญ่มาก อือหือ
อืมใหญ่
ใหญ่มากทางนี้
บ่ค่อยพ้อในโซนหินเนาะเอ้ยหันหน้าไปทางน้องอิ๋วนั่นแหละ
เดิน โอ้
อืม
มันใหญ่มากเลย
ยางจับในน้ำเลยโอ้ยเบิ่งกล้าม เหลือข้างเดียว
มันสู้กันมั้ง อุ้ยเหลืองเต็มเลย เขาเอาไปหนึ่งก่อนเหรอเขาเอฟแต่ละเทื่อ เอาเลย ไปนะหนึ่งพี่ สองสาม
โอ้ยหลายคักคนหนังย่างลุลาลุลา เอาเอา
อืมตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
อู้ใหญ่มาก คุณนะ
อ๋อติด อืม เบิดแล้วไป เหลือหรือยัง
เท่าที่เห็น นี่
ทิมกามไว้
<laughs> ถิ่มความรักไว้
<laughs>
โอ้ยโอ้ยบ่ออก
เออเน่นคักเนาะ
ตั้งกับมึงอ่ะ ปูบ่ค่อยมีอ่ะมือนี่ ตัวใหญ่เห็นเด้
ใหญ่มากใหญ่มาก ชึบ อือหือ สวยมากใหญ่มาก แดงแป๊ด โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ยตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย อือหืออือหือ
บึงกามก็โอ้ยสู้ขนาด
จับผิดแล้ว
เซ็เซ็
จับผิดฝั่งมันเลยนี่เดี๋ยวรอให้น้ำ น้ำขุ่นไปก่อน ได้ได้แล้วกำมั่วๆได้เลย
<laughs> ถือเสย
แม่พูดอีกตัวนึงเนี่ยนี่นี่แดงๆนี่นะนี่ไปเลย ถุงมือนี่สามชั้นเด้อคุณพี่น้องจ้ะบ่ได้เป็นง่ายๆเด้อ สามชั้น สองสามตัว
ยาวไปเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหย โอ้โห
ตัวใหญ่ดินี่น้องเอ้ย
นี่ทุกตัวเนี่ย ไส้นี่พอดีแซ่บแต่ว่าอุ๊
นี
อืม่ โอ้โห
โอ้ยมึงใต้ใต้ ป๊าด
โคตรบิ๊กบึ้มเลยตัวนี้ อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคน
ป๊าด
โอ้ยใหญ่มาก ตัว อืม ว้าย
โอ้ย เบิ่งกล้ามป๊าด ใหญ่
เร็วๆเอาถังมา มันจะหนีบน้องอิ๋วแล้วนี่ ใหญ่มาก
นี่นี่ นี่
ว้าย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 
เบิ่ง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 เป็นสู้ครับ
ว้าว
เบิ่งโอ้
โอ้ย
อ๋อสู้ขนาด
แรงมาก เว้ย
สู้ขนาดเลย
สู่ทุกตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย โอ้ my god
ปุ๊บเลย
เออเอาแบบนี้เลย ถ้าแบบนี้มันสิเปื้อนนิดนึง โอ้โห
ตัวใดดื้อๆแน่ บิวก็สิจับจั่งซี้เลยครับ คุบใส่ขี้ตมยำมาเลย
พี่น้องเริ่มนักแล้วจ้ะก็เลยพากันเอามาล้าง นี่มาขึ้นมาพี่ เทลงน้ำมันแล่นไปเดียวไป แล้วก็เดี๋ยวสิพากันเอาไปเทด้วยจ้ะแล้วค่อยมาเก็บกันต่อเพราะว่าหนักแล้วค่ะ
อืม
เฮ้ยชัดเลยนี่ล้างเลย ไม่ มันไม่สิหนักกว่าเดิมบอกพี่ฟิล์ม
<laughs>
เพราะว่ามัน มีแต่น้ำมันเทออกแล้วนี่นะ ปูมันออก ไปวันนี้เอาไปเทกันก่อนจ้ะ อุ้ย
เอาใส่ไปเลยเดี๋ยวก็ออกเอง
เดี๋ยวสักหน่อยนะ
เดี๋ยวน้ำมันซึมออก
มันบ่สวยงาม
อืม
หลายหู
เดี๋ยวของฉันมันจะมีเป็นเยอะ
สมพอเขาจังนัก
แม่น
ต้มเต็มถังอยู่
ตม จะขี้ตม
<laughs> มา อันนี้ปิดอันไว้ก่อน
ปิดเลย
ยำน้ำของลุงยอดน้ำของพ่อน้องเจ้านาย
มาแล้วบ่มี
แล้วเราก็สิไปเก็บกันต่อจ้ะไม่ได้ว่าสีไอ้นี่เด้ เอามาเทไว้เอามาไปเก็บกันต่อเพราะว่าถังมันนักแล้ว มาเติมน้ำนำ เติมน้ำมัน ตัวใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยตัวใหญ่แฮง
อุ้ย
สุดยอด
สีสวย
อิหยัง
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> งูทะเลตัวใหญ่แน่ ตัวใหญ่แน่
ตัวใหญ่ลายทางใต้เลย
เออ
โอ้ยงูทะเลพ่อแม่พี่น้อง ใส่แล้ว
อันเด้ น้ำปุ่นอยู่นี่นี่นี่ไปแล้วชิวชิวชิวเลย อย่าไปอย่าไป
ชักตีนอีกแล้วโอ้ยสองตัวเลย
ทางมีหลายตัว
อุ้ย ปิดอาดลาดอยู่เนาะ
อืม นี่อีกตัวนึง เบาๆเบาๆพี่พี่ อือฮะ เงี้ยยากนะพูดอีกตัวนึงคุณ ไปใส่เนี่ยจม
อีกแล้ว
ตัวใหญ่ไง มีแต่ในขี้ตม น้ำเริ่มลงแล้วมันก็เลยเป็นขี้ตมขี้เลน โอ้อีกตัวนึงคุณ
อยู่ในโขดหินเนาะ จึ๊บ ตัวนึงเห็นแต่ตาอุ้ยตัวนั้นตัวนี้แห้งเลย
นี่ นี่ นี่คือตัวใหญ่ๆนี่ก็แม่นพี่ฟิล์ม
เอ้า นี่ทายทางไหนก่อนละบาดนี้เนาะ
เออ โอ้ย ปาดเจ็บขนาด เออ ปาโต อืม ไป อ๋อสามตัวเลย หอย อุ้ย
อุ้ย
อยู่น้ำกันทีเดียวสามตัว อืมหล่น
อืมหล่นแล้ว
<laughs> เนี่ย
อุ้ย
ใหญ่มาก
อ๋อปูหิน
กล้ามก็คือใหญ่
อ่า
ตัวอย่างยักษ์จับทันเมื่อกี้มันออกมาข้างนอกปกติปูนี่จะจับยากมากเพราะมันจะอยู่ในโขดหิน
น่ะ มันอยู่ในซอกหิน
เออเมื่อนี้เอามีดมาแล้ว มีดติดมีดมาเนาะมื่อนี้
ได้ติดมีดมาเลย
หอยอันนี้เต็มเลยตรงเนี้ยพี่ฟิล์มมาเบิ่งไหม นี่มันเอาไปได้ หอยแมงภู่โอ้โหเออเออเออปูนี่ ปูหนีอีปีอีปี <laughs> นี่ทุกคนดู
อืมตัวใหญ่อยู่
เต็มเลยในซอกนี้ไข่ไข่เข้าไปในซอกนี้ เนี่ย นี่ไข่เข้าไปได้ในซอกนี่เต็มเลยนั่นเห็นไหมเขียวๆนะไม่ไฟไม่ได้เนี่ยเห็นไหม
อืมเห็นแล้ว
เขียวๆเป็นแผ่นเลย
อุ้ยเต็มเลย
เต็มเลยแต่ว่าเอาไปได้
เดี๋ยวมีดมาเนาะ
ถ้าเอามีดมาแซะๆเนี่ยเอาได้หมดเลย ทุกคน ปลาฉลามทราย
หุ่นปลา
แต่ว่าเพิ่นน่าจะติดโขดหินเพิ่นออกบ่ได้เนาะเดี๋ยวน้องอิ๋วสิ
แม่
เหมือนแบบเนี่ยมันถ้ามันบ่ได้น้ำมันตายแน่
น่าสิตายนะ
ตายเหรอ
แต่นี่ยังหายใจอยู่
โอ้ยเข้ามายังไงเนาะน้ำแห่งปะแบบนี้
แม่น
ทะเลลง
อ่า
เนี่ยแล้วมดเลี้ยวมดแรงเหรอพี่ฟิล์ม
อ่อนหมดแล้วเนาะ
แม่งอุ้ยอุ้ย
เบิดจังใดแห้งหลายอยู่เด้นั่นอู้อู้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่น้ำอยู่ใส่
นี่
ปล่อยนี่บ่
ไอ้นี่แหละ
อ๋อไปรถ
เดี๋ยวน้ำก็มาเฮ้ยปู
มีหอดปู
เนี่ยทุกคน
ปุ่นตัวหนึ่งปู
ไป
สนาม
โอ้
อ่า
ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยไปหาปูแล้วไปหาปูแล้ว
อุ้ยปุ่นเบิ่งปูน้องอยู่แล่นลู่ล่าลู่ล่าอยู่
แม่สองสามตัวเอาเลยเอาเลย
เอาเอาสิจับปูได้ป่านนี้เนาะ ปุ่นตัว
ติดอยู่โขดหินนะถ้าเกิดว่าอุ้ยตัวนี้ไข่นะทุกคนไข่กะสิ ไม่ได้เอาดอกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมารอบหน้า สิมดเด้ นี่ ตัวนี้
พูดข้างหลังน้องอิ๋วเห็นอยู่ย่างไปใส่แล้ว
โอ้ยเบิ่งไปบัดนี้หันอย่าไปหาติด
อะอะอะ
ไปแล้ว ตัวอย่างสวยเลยเนาะ
แม่น
ถ้าเรามีตู้ปลาคงเอาไปเลี้ยงได้แต่ว่าอย่างว่าแหละมันต้องอยู่กับน้ำเค็มเลี้ยงบ่ได้
เลี้ยงน้ำเค็มเฮา เลี้ยงบ่เก่งน้ำเค็มบ่คือน้ำจืดเนาะ
อย่าว่าเลี้ยงบ่เก่งเลี้ยงบ่ได้
ยังบ่ได้เลย
แต่ว่าถ้าคนอื่นเห็นเพิ่นคงเอาไปผัด ผัดเผ็ดเออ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  ปลาตัวคุณนะ
อาโธ อุ้ย
มันใหญ่แฮะ เออ อย่าหนีบอีกเถอะ
พี่น้องอิ๋วเห็นแต่ตา
เฮ้ยมันสิบ่เข้าโขดติ
นี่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 พี่พี่พี่
สิบ่เข้าโขดหิน กำเลยแล้วกันป้องกันการ หนีบ โหมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย
หอยใหญ่
โอ้ย
ใหญ่มากตัวเนี้ยปกติมันบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้
นี่นี่ปกติใส่ซ้ำนี่เนาะ นี่ อยู่กันสามตัวเป็นกลุ่มเลย
แสดงว่ามีอีกแต่หอยแมงภู่เยอะมาก
นี่ครับ
เมื่อกี้อยู่ได้มา เห็นไหมนี่หอยแมงภู่นี่
โอ้ตัวบักใหญ่
ไปแงะเอา แงะเอาในหิน
ปลาตัวใหญ่แฮง
อืม บ่ใหญ่เท่าใด เพราะปกติมันใหญ่กว่านี้ อืม หอยขวาน โอ
ปลา
้ เบิ่ง
หอยใหญ่
อ้วนมากตัวใหญ่มาก ดึงเอาเมื่อกี้นี่ กว่าสิได้พ่อพี่น้องนี่อีกตัวนึงอุ้ย นี่อีกตัวนึงนี่มันเขียวๆนี่เห็นไหม
อยู่ใกล้ๆกัน
แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยใหญ่แฮงดอก แต่ว่าตัวนี้น่าสิเอาง่าย อือหืออือหือ
โอ้โห
กัดทั้งนี่เลย นี่ มันจะติดอยู่ในหินแบบเนี้ย
ดึงออกยากครับไม่ได้เอามีดหน่อยมาเนาะ
แม่นถ้ามีดน้อยมานี่ง่ายมาก เอาได้ทุกตัว ลืม เหมือนว่าตัวนี้ใหญ่สำใดอ้วนสำใด ปิดปากกันบ่ได้ ลองเทียบกับตัวนี้ นี่ตัวนี้ใหญ่มาก มาเบิ่งผลงานของเรา นี่ อันนี้คือรอบสองรอบแรกอยู่ในกระสอบ นี่จ้ะได้เยอะมาก ทั้งปูทั้งหอยแป๊บบันนี้เดี๋ยวสิพากันกลับบ้านไปเทใส่กะละมังคอยมาเบิ่งกันอีกทีจ้า
นี่ครับมาฮอดบ้านแล้ว เต็มตะกร้าอันเนี้ย
ผลงานของเรา แม่นพูดอีกทางนึงคือจ้ะ
อีก กะละมังหนึ่ง
แม่นจ้ะกลับมาถึงบ้านก็
ได้จกขึ้นมาเบิ่งดูน้องเดียว
มาไหม
เอามือจกขึ้นมาเบิ่ง
มาไหมมาจกไหม รอเล่น